พร้อมแล้วจอช เทเลอร์ ทีโอฟีโม โลเปซ ผ่านขั้นตอนการชั่งก่อนการชก พร้อมเจอกันเช้านี้ โดยเช้าวันนี้ เวลาประมาณ เก้านาฬิกา จอช เทเลอร์ อดีตแชมป์โลก สี่ สถาบันหลัก รุ่นจูเนียร์เวลเทอร์เวท ที่ปัจจุบัน เหลือแชมป์โลก ดับเบิลยู บี โอ รุ่นจูเนียร์เวลเทอร์เวทเพียงเส้นเดียว จะคืนสังเวียนครั้งแรกในรอบมากกว่าหนึ่งปี โดยที่เขาจะป้องกันแชมป์โลกของเขากับทางอดีตแชมป์โลกหลายสถาบันในรุ่นไลท์เวทอย่างทีโอฟีโม โลเปซ และล่าสุดนั้นก็ได้มีการชั่งน้ำหนักก่อนการชก ซึ่งผลออกมาก็คือจอช เทเลอร์ชั่งได้ หนึ่งร้อยสามสิบเก้าจุดแปด ปอนด์ ส่วนทางทีโอฟีโม โลเปซชั่งได้ หนึ่งร้อยสี่สิบ ปอนด์ ผ่านพิกัด หนึ่งร้อยสี่สิบ ปอนด์ทั้งคู่ โดยการชกนี้จะจัดขึ้นที่เมดิสันสแควร์การ์เด้น เมืองนิวยอร์ก ประเทศสหรัฐอเมริกานั่นเอง